ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
การอนุเคราะห์
การอนุเคราะห์
สองอย่างเหล่านี้
สองอย่างเหล่านี้
มีอยู่คือ
มีอยู่คือ
การอนุเคราะห์
การอนุเคราะห์
ด้วยอามิส
ด้วยอามิส
การอนุเคราะห์
การอนุเคราะห์
ด้วยธรรม
ด้วยธรรม
ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
บรรดา
บรรดา
การอนุเคราะห์
การอนุเคราะห์
สองอย่างเหล่านี้
สองอย่างเหล่านี้
การอนุเคราะห์
การอนุเคราะห์
ด้วยธรรม
ด้วยธรรม
เป็นเลิศ
เป็นเลิศ
ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
ทานสองอย่าง
ทานสองอย่าง
เหล่านี้มีอยู่
เหล่านี้มีอยู่
คือ
คือ
อามิสทาน
อามิสทาน
ธรรมทาน
ธรรมทาน
ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
บรรดาทาน
บรรดาทาน
สองอย่างเหล่านี้
สองอย่างเหล่านี้
ทำทานเป็นเลิศ
ทำทานเป็นเลิศ
ภิกษุทั้งหลาย
ภิกษุทั้งหลาย
ทำทาน
ทำทาน
เลิศกว่าทานทั้งหลาย
เลิศกว่าทานทั้งหลาย
สาธุ
สาธุ